สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุทธพงศ์เผย ฝ่ายค้านแบ่ง 3 กลุ่ม โดนซักฟอก เริ่ม 19 กรกฎาคม ตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 24:30 น.ลงมติ 23 กรกฎาคม 10 น.จ่อชำแหละประยุทธ์ บริหารล้มเหลว ของแพงทั้งแผ่นดิน โว อยู่ไม่ได้แน่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่าง หรือชมวิดีโอต่อกดลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ